คุณครูก็กดเช็ค นักเรียนตอบถูกไหมรัชกาลที่ห้าถูกไหมนะครับถ้าไม่ถูกกดตัวนี้ สมมุตินะครับสมมุติต่อไป โอเคครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับ เกมนะครับประกอบการเรียนการสอนนะครับสำหรับคุณครูหรือผู้ที่สนใจนะครับอยากจะสร้างเกมนะครับไว้เล่นกับนักเรียนนะครับ สำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ครับก็คือเกม เว็บ baamboozle นะครับ .com นะครับผมก่อนก่อนอื่นเลยนะครับอันนี้คือหน้าหลักนะครับ หน้าหลักจากนั้นนะครับเราจะใช้แบบฟรีนะครับ sign in เข้าไปก่อนนะครับ ปึ๊บ join for free นะครับ จากนั้นนะครับก็ ใส่อีเมลนะครับ อีเมลใส่อีเมลของเรานะครับ ปึ๊บจากนั้นจะมีปุ่มยืนยันเข้ามาให้นะครับผมกด confirm account นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่อีเมลที่เรา สมัครไปเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ confirm password นะครับ จากนั้นนะครับ sign in I agree อยู่ด้านหลังผมกดด้วยนะครับโอเคอันนี้คือหน้าต่างหลังบ้านหน้าต่างหลักนะครับผม วิธีการใช้งานนะมาดูครับ My Library นะครับก็คือเกมที่เราสร้างไว้มีไหมนะครับไม่มีนะครับ อ่าอันนี้เกมนะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่คุณครูท่านอื่นเนี่ยเขาสร้างไว้นะครับเดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อยนะครับ ปึ๊บ อ่าผมจะลองเล่นดูนะครับอ่าถ้าเปิดเกมขึ้นมาเล่นก็กด Play นะครับ อ่าเสร็จแล้ว Play for free นะครับ อ่าเป็นแบบ Quiz นะครับ มีสองทีมโอเคผมทดสอบเล่นดูนะครับ อ่า ปึ๊บ อืมประมาณนี้นะครับ นี่คือเฮลิคอปเตอร์ โอเคใช่ อ๋ออันนี้ผิดนะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้นะครับ กลับมาที่ส่วนสร้างของเราดีกว่านะครับมาที่ My Library นะครับ อ่าจากนั้นนะครับวิธีการสร้างเกมก็คือ add game นะครับ อ่าเว็บเนี้ย การใช้งานทุกฟังก์ชันเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับมันจะใช้ได้บางฟังก์ชันเพราะว่ามันเป็นตัวฟรีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณครูท่านไหนเนี่ยต้องการใช้ที่เป็นจริงเป็นจังนะครับก็ลองเสียเงินดูนะครับ อันนี้ title ของเกมนะครับความความรู้ทั่วไปนะครับ ผมผมจะพิมพ์ก่อนความ รู้ ทั่ว ทั่วไปปึ๊บ จากนั้นนะครับรายละเอียดผมไม่ใส่นะครับเลือกภาษานะครับ ไม่แน่ใจว่ามีภาษาไทยไหมนะครับ T H A I R ภาษาไทยปึ๊บ แท็กนะครับ ก็ไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่นะครับ จากนั้นนะครับเลือกหน้าปกของเกมนะครับอันนี้เราเลือกจาก Image Library ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นความรู้ทั่วไป เลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค I agree นะครับ หน้าปกมาละนะครับ เอ้าทำไมเกมมันหายไป โอเคผมจะพิมพ์ชื่อเกมใหม่นะครับ ความ ความ รู้ ทั่วไป นะครับอ่ะ หน้าปกนะครับจะลอง เลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะเลือกไฟล์จากข้างนอกเข้ามาดีกว่านะครับ ปึ๊บอ่า เอารูปปลาเข้ามานะครับอันนี้ไม่ใส่นะครับ อันนี้ ภาษาไทยนะครับ T H A I ไทยนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับเป็นแบบสาธารณะนะครับ อ่า อันนี้โปรแกรมมันบังคับให้เรานะครับถ้าเราใช้แบบตัวฟรีเนี่ยต้องสร้างเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับจากนั้นก็ mark game นะครับ make game ขออภัยครับ make game นะครับ โอเคโปรดใส่ อ๋อ โปรดใส่รายละเอียดของเกมนะครับสำหรับ ใส่ไปก่อนนะครับสำหรับ นักเรียนชั้นป ห้า ชั้น ป จุดห้า โอเคนะครับจากนั้นก็กด make game อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ปึ๊บ โอเคจากนั้นนะครับอันนี้เราจะเริ่มสู่ขั้นตอนการสร้างเกมแล้วนะครับผมอันนี้ผมมีข้อคำถามที่ผมเตรียมไว้นะครับผม จังหวัดที่มีพื้นที่ มากที่สุดนะครับ ของประเทศคือจังหวัดอะไรนะครับ คำตอบนะครับก็คือ นครราชสีมานะครับผมใช้วิธีการ Ctrl X แล้วก็ Ctrl V นะครับข้อนี้ได้กี่คะแนนห้าคะแนนสิบคะแนนนะครับประมาณนี้นะครับ อ่า question with image ยังไม่ต้องนะครับอ่ะผมจะเลือกนะครับเลือกรูปภาพประกอบนะครับ ข้อที่ยี่สิบ อ่า จากนั้นนะครับเสร็จหนึ่งข้อนะครับ กดเซฟครับ ถัดไปนะครับ ข้อที่เราสร้างอยู่ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย นะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองก็ เอาคำถามมาใส่ได้เลยนะครับ คนไทยใช้บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยครั้งแรกเมื่อใดนะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ มีรูปภาพประกอบไหมนะครับ อขอหยิบยืมรูปนี้มาก่อนนะครับ ปึ๊บกี่คะแนนครับผมให้ห้าคะแนนเหมือนเดิมนะครับ กดเซฟ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างสามข้อนะครับ ข้อถัดไปนะครับ ควาย มีเลี้ยงกันมากในภาคใดนะครับ คำตอบก็คือภาคอีสาน Question คือคำถาม อันนี้คือคำตอบ ครับ Answer คือคำตอบนะครับ ข้อนี้ก็ห้าคะแนนเหมือนเดิมนะครับ เลือกไฟล์นะครับ จากนั้นก็เลือกตัว รูปภาพประกอบนะครับ กดเซฟ ปึ๊บ เมื่อเรานะครับสร้างข้อคำถามเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำยังไงต่อนะครับผมมาดูนะครับในส่วนของ multiple choice เมนูด้านบนใช้ไม่ได้นะครับ เพราะ ไม่เสียเงินนะครับ อันนี้มันจะใช้ได้มันจะใส่คำตอบได้คำตอบเดียวนะครับ แล้วถามนักเรียนในห้องว่าตอบอะไรนะครับ ถ้าเรียนตอบถูกเนี่ยก็ได้คะแนนนะครับ ตรงนี้คือ setting นะครับ setting ด้านนอกนะครับ โอเค จากนั้นก็ กด save นะครับ ปึ๊บ กดมาที่ my library นะครับ มาที่เกมนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ เกมที่เราสร้างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ คุณครูก็คลิกเข้ามาที่เกมหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็นะครับกด play นะครับ play for free นะครับ เลือกตัวนี้ นะครับ จากนั้นนะครับให้คุณครูนะครับ แบ่งกลุ่มนักเรียนนะครับ สมมุติ ผมจะให้นักเรียนมีทั้งหมดสามกลุ่มนะครับ จากนั้นก็กด option ก็คือ เปิดเวลานะครับ เปิดจำกัดเวลาไว้นะครับ อ่าไม่ได้นะครับ ตัว option ตัวเนี้ยตัวไหนที่มันมีคำว่าพัดเนี่ย คุณครูจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะเราต้องเสียเงินใช้ก่อนนะครับ อ่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปึ๊บมาดูตรงนี้ครับ power up นะครับ จากนั้นก็เป็นทีมนะครับผมลองใช้ทีมนี้ดูนะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับโหมดในการเล่นมีทั้งหมดสามโหมดนะครับ มี Quiz มี Classic มี Classic เจ อาร์ นะครับ เดี๋ยวคุณครูก็ลองไปเลือกใช้ดูเองแล้วกันนะครับ ผมจะสาธิตเฉพาะโหมดแรกโหมด Quiz นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ <coughs> อ่ะจากนั้นนะครับคุณครูก็แบ่งนักเรียนในห้องนะครับใครคือทีมที่หนึ่ง ใครคือทีมที่สองใครคือทีมที่สามนะครับตอนนี้มันมีทั้งหมดสามข้อนะครับอ่าสมมุตินะครับตอนนี้เป็นทีมที่หนึ่งนะครับที่จะต้องตอบคำถาม อ่าถ้าทีมที่หนึ่งเลือกข้อก็กดหนึ่งครั้ง จากนั้นนักเรียนก็จะดูนะครับว่าเขาถามว่าอะไรนะครับ จากนั้นนักเรียนก็ถามอตอบคำถามมานะครับ เมื่อนักเรียนตอบคำถามมาเสร็จนะครับคุณครูก็กดเช็ค นักเรียนตอบถูกไหมรัชกาลที่ห้าถูกไหมนะครับถ้าไม่ถูกกดตัวนี้ สมมุตินะครับสมมุติต่อไปนะครับทีมที่หนึ่งไม่ได้คะแนนนะครับทีมที่สอง จะเลือกข้อไหนครับเลือกข้อนี้ กดเข้าไปนะครับ ควายมีเลี้ยงกันมากในภาคใดนะครับ นักเรียนตอบมาละภาคอีสานนะครับคุณครูก็เช็คคำตอบ อ่านักเรียนตอบถูกครับโอเค ปึ๊บเห็นไหมครับคะแนนขึ้นในทีมที่สอง สุดท้ายทีมที่สามนะครับเลือกไม่ได้ก็กดไปเลยนะครับ ทีมที่สามตอบมาเชียงใหม่นะครับคุณครูก็เช็คดู อ่าไม่ใช่นะครับก็กด อ๋อโอเค จบกระบวนการเล่นนะครับทีมที่เป็นผู้ชนะก็คือทีมที่สองนะครับอ่ะก็มีปุ่มมี start กับรีวิว อ่ารีวิวนะครับรีวิวเป็นการรีวิวดูหน้าสไลด์หน้าเกมนะครับอันนี้ผมสร้างสาธิตทั้งหมดสามข้อนะครับโอเคสำหรับวิธีการเล่นเกมก็มีแค่นี้เสร็จสิ้นก็กดกากบาทออกได้เลย นะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้นะครับมาที่ My Game ก่อน ส่วนเกมที่คนอื่นสร้างไว้เมื่อกี้ผมแนะนำมาแล้วเนาะให้มาที่เกมตรงนี้นะครับ คุณครูก็ลองเลือกเอาไปใช้นะครับให้มันตรงกับสาขาตัวเองนะครับเลือกภาษาเลือกภาษานะครับ จากนั้นก็เลือกอ การค้นหานะครับเลือก all time เกมสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เลือกดูนะครับ สำหรับเว็บไซต์ในการสร้างเกมนะครับ Baamboozle นะครับก็มีแค่นี้นะครับยังไงก็กดฝาก Subscribe กับช่องด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเอาเว็บหน้านะครับเว็บอื่นนะครับมานำเสนอใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ